ก็
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel วันนี้อยู่สะหวันนะเขตนะทุกคน พากันมาซอกกินเฟอ อันนี้เนาะทุกคน ตอนค่ำก็เปิด ตอนสวยก็เปิด เปิดฮอดแจ้งเลยเนาะ เนี่ย เฟอน้ำตกออดี แซ่บเลยทุกคนราคาถูกเนาะได้หลาย มานั่งกิน มากันห้าคนเนาะทุกคน ยังอยู่สะหวันนะเขตอยู่ตอน อ๋ออากาศก็เย็นอยู่เด้ ถ้วยละสามสิบ เอาพิเศษ มีเฝอน้ำตกราคาสามสิบ มีน้ำตกสามสิบ เลาะน้ำตกสามสิบ ข้าวเปียก เกาเหลาน้อยสามสิบห้า เอาเฝอเอาอะไร
เปิดน้ำตกเอาไปง่ายสอง
เบอร์จักถ้วย
เอาเฝอซี้น
งัว
เบอร์สิ้นงัว
มีซีนงัวซีนเปื่อยซีน
เอาเฝอน้ำตกแต่ว่าเพิ่มมัน เพิ่มมัน ซี้น
เพิ่มซีนในถ้วย
โดย
งัวเพิ่มซีนเปื่อย
โอ้ย เราเอาซี้นเปื่อยคือกันสอง
ซีนเปื่อยอ่ะเฟอสองสองถ้วยเป็นซีนเปื่อย
โดย
เลย
เอาเฝอน้ำตก เอาแต่ซี้นงัวก็ได้
จืดเลยเอาใหม่
<laughs> เฝอสั่งไหม ฟังใหม่ไหม
เอาเอาเฝอน้ำตกป่น
งัวบ่ เหลือเปื่อย
ซี้นเปื่อยกับซี้นงัว
เฝอน้ำตกซี้นเปื่อยสอง
เฟืองัวเปื่อย
งัว งัวเท่าไหร่
เฝองัวงัวงัวสอง
งัวสอง
เอาหนึ่ง ของพรบ่
งัว
งัวละล่ะแต่เป็นถ้วยใหญ่ เฟืองัว
ของเจ้าถ้วยเท่าใด
ของเรานี่เพิ่มมันตอนเด้อ เพิ่มตอนเปื่อย
ของเจ้าเอาเส้นธรรมดา
สี่สิบหั้นแหละ
โดย
แต่เพิ่มต่อเป็นสี่สิบ
โดย
เป็นสี่งัว
โดย
อย่างเดียว
เอาเพิ่มตอนเพื่อน เปื่อย
งงบ่ <laughs> โดย
บ่บ่งงอันนี้ของพร
อ่าเบอร์งัวเสิร์ชเสิร์ชเอาหยัง เอาหยัง
เอาคือว่าสามคนคือกัน
คือกันบ่เออ
บ่บ่คือใด
บ่
เพราะว่าของ
ของ ของ
เพิ่นเพิ่นเอาแต่ซี้นงัว
โดย
อันนี้แหละเอางัวปนเปื่อย
แบ่งเอาไก่
โดยงัวงัวพวกเราสองคนงัวเปื่อยแต่เพิ่มเปื่อย
สองเอองัวงัวเปื่อย
เป็นสี่สิบ
อ๋อของเจ้าก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเปื่อยกันอ๋อ
โดย เพิ่มเปื่อยเป็นสี่สิบ
โอเคเข้าใจแล้ว หนึ่งสองสาม
อ้าว นี่อีกถ้วยหนึ่ง ของสองคนนี้คือกัน โดย ขนาดสั่งอาหารยังยากกว่านี้นะ <laughs> งง เอานั่งนี่เนาะทุกคน โอ้มันคือว่าฮ้อนว่ะ เอา มันคือว่าฮ้อนว่ะอยู่นี่
ไอ้เจ้า
นั่งเหนียวสิมันเย็นกว่าไป
เดี๋ยว
นอกวะ
นี่มันอันนี้
เออ มันนั่นมงสังกะสี พากันเบอร์ๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ
เออเย็นนะ
อยู่นี่เย็นกว่าอยู่นี่เย็นกว่า
ใช่มันถึงพัดลมพ่อมันเลยฮ้อน
อืม อยู่นี่มันเย็นกว่า นั่งนอกแหละ เอานั่งมุมเก่าเลยเด้อนี่
<laughs> มุมเก่าอ่ะ
นั่งมุมเก่าตอนนั้นเลย ตอนนี้เคยมากินเนาะทุกคน มาต้นเดือน
เออบ่มี
เป็นจั่งใดสะหวันนะเขต
บ่มีอะไรนะ
เป็นจั่งใดสะหวันนะเขต อากาศ
ฮะ
อากาศเป็นไง
อากาศเอ่อ
เบาๆเนาะ
อบอ้าวนิดนึงก็
อือฮึ
ซุมเพิ่นย้านหนาว
พอดีพอดีอยู่
บ่
เออซุมเพิ่นย้านหนาวเราเว้าแล้วว่าอยู่ตัวเมืองมันหนาว
ตอน มื้อที่หนึ่งหั้นหนาวเดะ
เอ๊ย มันเย็น เอ๊ย มันร้อน เว้าผิด <chuckles>
ตอนตอนไอ้โซมา ตอนพวกเราบ่มาหั้นมันพายุเข้าหนาว
บอลมันก็น่าจะคืออยู่เวียงแหละมันมาหนาว
เออมันผ่านไปเลยเดะ
เออก็ผ่านไป คือแบบอันนั้นแหละคืออันนั้นเลยมาแล้วก็ผ่านไป
ไว้คือความรักวะ
เออคือที่
ร้อนร้อนน้อยกว่าเวียงจันทน์หน่อยหนึ่ง
คือความรัก
โอ้แต่ว่าหนาวเลย อยู่ในห้อง
เออ
หนาว
ซอกคนกอดติหนาวกะ
<laughs>
ซอกไปบีกอดให้
บ่มีแล้ว
<laughs> มื้อแลงเนาะ มื้อแลงเราไปซอกไปบีเนาะแบงค์เนาะ
เออเขา
อุตส่าห์ตั้งใจมาสิมาหาผู้สาวแล้ววับ
เอาเราเด้อ โอ้เราดี
ชอบชอบ
บ่ได้อันนั้นซ้ำ บ่ได้ผู้สาวถ่ายคลิปเนาะ
ไปโอเก็บกระติกกันนะ
แต่ว่าในกล้องเนี่ยไอ้กบเราเว้าซื่อๆในกล้อง
ฮะ
ที่จริงที่จริงที่จริงเราแท้เรากอดแล้ว
แต่ว่าที่จริงอะเราเราย้านผู้หญิง
เราต้องทาซื่อๆในกล้อง
เออ อันนั้นไอ้ตู่
เออ
<laughs>
เราย้านผู้หญิงเนาะ
ย้านผู้หญิง ดีแล้ว
แต่ว่าผู้ชายบ่ย้าน <chuckles>
เอ้า เหลือห้าคนเนาะทุกคน ไอ้ตู่ก็ ไปปากเซ ไอ้เทก็ไปปากเซ ไอ้โซก็ไปปากเซ แฮวก็ไป เหลือห้าคนพวกเรา กินแล้วก็สิไปนอนต่อเนาะ ไปได้งานเมื่อวาน
เออม่วนม่วน
ม่วนบ่
เออกันเอง
กันเอง
เออ
เสียดายบ่มีผู้สาวหลายเนาะ หมู่เจ้าสาวเนาะ
แต่ก็มีอยู่แต่ว่า <coughs> เขาไปนำครอบครัวเขา
<laughs> ไปนำครอบครัว
มีแต่ไปลมกับพ่อเขาก่อน
งามอยู่เลย งามอยู่เลยที่มีมีแต่มีมีไม่ห้างลงหนึ่งงามเลย
แล้วจึง
อ๋อนาง
งาม
นางเอก เอ็ม วี เราแม่นบ่
ในห้างลูกหนึ่ง แม่นซะบ่ โสดป่ะหั้น
โสดโสด
โสดแต่เรามีลูก
บ่ถือเนาะ ตาเนาะ
อะ
รุ่นนี้บ่ถือ
โคตรแจ่มเลย โคตรงามเลย
ผ่านทรายอ้ายบ่แคร์
ถาม
<laughs> ผู้ใดผู้เสื้อบัววะ
ฮะ
เสื้อเขียว
เชื่อมีเขียวนะ
อ๋อ
รู้จักอยู่รู้จักเพื่อนเฟซ
เสีย สั่งคือกันเนาะสองคน เมื่อกี้ก็สั่งก็งงๆอยู่ยังเบลออยู่ ร้านอยู่นี่ทุกคนมันใกล้ๆหม้องพักเลย เพราะเราเปลี่ยนหม้องพักมามื้อนี้ใกล้ๆหม้องพัก แล้วอยู่นี่ก็เปิดดึกอีก จนฮอดนะ น่าจะเปิดแจ้งหมดเนี่ย แล้วตอนสายก็คือว่าบ่เปิดก็ยังเปิดเนาะทุกคน ราคาสั่งพิเศษก็เพิ่มไปสิบพันพอดีเป็น สี่สิบ ถ้าอาหารมาเนาะ อันนี้ของตาเจ้มาเนาะ ซี้นเปื่อยซี้นงัว แต่แซ่บเลยล่ะ ซี้นเปื่อยเชี่ย
เออเพื่อนเพื่อนคน
เท่าไหร่วะ น่าจะถ้วยสี่สิบ
อ้าว เออ
ขอทูหน่อยเด้อ
เมื่อวานนี้ติดแดงติดแดงหลายบ่เมื่อวาน
อะ
เอาลงมานะ
อ่าฮะ
เอาลงนะคันเอาลงที่แดงเลยแล้ว
นะตัวนี้สั่งให้ค่อยมา
ในกระต่านี่ก็จะมีผักเนาะทุกคน มีมักถั่ว
เป็นของไผของเจ้า
ห้องเขาเหรอเอาถ้วยอย่างอ่ะถ้วยอย่างก็ได้
แม่นถ้วยใหญ่ได้สีถ้วย
เออถ้วยอย่างก็ได้เอามา
โดยเอาเอาเอาถ้วยใหญ่เบิดเลย
ก็อย่างก็ได้เหรอ
เอาถ้วยใหญ่เลย
ถ้วยอย่าง
<laughs> เอาแต่ถ้วยมา <laughs> เออมีหอมลาบ
กินอย่างก็ได้วาย
คิดกี่กันแล้ว
กินขี้ก็ได้วาย
ไอ้บอดนะ
<laughs> กินหยังก็ได้ว่า อ้ายเอาหยังอ้ายเอาหยังก็ได้
ไอ้กินอย่างก็ได้ไอ้ขี้ก็ได้วาย
<laughs>
เออบ่วงบ่มี
แต่ว่า
อ่ะ
อ้ายว่าคันถามได้ซะนี่
ขอขอบ่วงไง
ตัวนี้นะแต่ว่าเพิ่มแต่ตอนเป็นสี่สิบบ่ได้เอาเพิ่มเสร็จอะที่เจ้าสั่ง
เดี๋ยว
โดย
เจ้าไป
เอาเลย
ขอขอบ่วงไง
เอาเอาคือกันเบิดหั้นแหละ สุดท้ายก็คือกันซี้นเปื่อย เอาอันนี้ใหญ่เนาะทุกคน ถ้วยใหญ่
โอ้ยังบ่ช่วงว่ะ
กินเบิดบ่นี่ เบิดอยู่ดอกเนาะ
ว่า ผมก้อยนี่แหละยังบ่ช่วง
ฮะ
เออ
เออค่อยเลย เออค่อยอ่ะ
หมักเผ็ดอยู่
บ่ถ้าปรุงก็แซ่บแล้วเดะ
ก้อย
เออ
มัก
อยากนอน
มักมักเผ็ดร้านนี้เผ็ดเดะ
ใส่หน่อยหนึ่ง
พร
อืมเดี๋ยวดี
กระเทอเลยนะนี่
มื้อนั้นเมาหั้น
ไปนอนบ่รับเอง
ก็
ใส่มักเผ็ดเลยจนส่วงเลย
มีเวีย
กะปิเวียด
กินเผ็ด
เอาไหมบ่กล้ากินไหม
สิวขึ้น ได้ขึ้นเต็ม
เออจะจะเห็นอัน
กินน้ำลาย
เออเห็นอยู่ในคลิปเลย กะปิเวียดจนบ่อยากกินเนาะทุกคน เดี๋ยวสิซอก insert ให้เบิ่ง
Mắm tôm này là lên men tự nhiên để nó mới chưa nó bắn nó xịt lên này. Đúng rồi. Không phải không? Đấy, hơi nó xì ra này. Đây mà không đây mà không đánh gì á là tí nữa nó là nó phải nó tràn ra luôn. Đấy. Còn cái này thì em cứ đánh đi thôi. Chỉ cần đánh đi thôi là nó nó xịt xuống. Em nói thật với mọi người á, Làm gì có giòi, mình làm không đúng quy cách mới có giòi thôi, còn nhà em làm chuẩn đấy, đúng phương thức ấy, không bao giờ có giòi luôn, mọi người thấy không? Giòi đâu, làm gì có giòi. Đấy, nhà em thì làm theo đúng quy trình. Ai mà muốn mua mắm tôm chuẩn, mắm tôm sạch mà đúng ở mắm tôm này là mắm tôm Ba Làng Thanh Hóa nhá. Còn đường sau của em đây này, mắm tép này. Đấy, mọi người thấy không? Mắm tép này. Đấy, nhà em thì mắm tôm mắm tép rất là nhiều nhá.
กะปิละไอ้ขั้นกะปิ
โอ้เจ้าไปใส่อินเสิร์ตกับสั่งบุหรี่เขาแล้วแหละ
เอาก็ให้เบิ่งวิขั้นตอนเด้มันมันเฮ็ดอยู่ในอ่า คือมันเป็นอ่างซีเมนต์หั้นนะแล้วเขาเฮ็ดอยู่ในหั้นขั้นตอน บูลอกบูลลี่หยัง
ต้องปรุงแซ่บ
เอ้า
เผยแพร่ขั้นตอนให้ให้เบิ่ง
ข้อยบ่กินกะปินะ
แบบขาย
ข้อยข้อยบ่กินกะปิตั้งแต่น้อยตอนแต่ตอนตอนนั้นพ่อก็บอกว่าจะเอาขี้กระเดือนเฮ็ดขี้เฮ็ดขี้กะปิ
บ่ อ๋อ
ข้อยบ่กินมาเลย
<laughs>
ข้อยบ่กินมาตั้งมื้อนั้นข้อยบ่กินฮอดซุมื้อนี้ข้อยก็ยังบ่กิน
เกลือเลย
กินกับปีไทยเอาครับ
นี่อันเขาจี้ได้สินะ
กูมัก
ผักจีไปยัง
อ่าน้ำหูหนองเอาน้ำหูหนองเฮ็ด
<laughs> หน้าหมูเนาะ
เอาน้ำหูหนองใส่ที่จริงมันเนยอะนะ
<laughs> หน้าหมูเนาะ
เปื่อย
ผู้ใหญ่ตัววะผู้ใหญ่ตัวตัว
รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยเด้ครับ
ก็แล้วบ่กินกะปิมาซุมื้อนี้ข้อยก็บ่มักกินมันเลย
แบบประหยัดเนาะ
เปลืองเงิน
เออประหยัด
เปลืองเงิน
เปลืองเงินกินตลอด
เอาเพชรด้วยใช่หรอ
เด้น้ำพรน่ะเด้ทั้งข้างโตซอกโต
อ๋อเลย
นะไม่เอาละ
หัวละพาใช่ไหมครับครับ
วรพารัศมี
<laughs> พระพุทธคุณนะสิบาปกินหัวละ
อ้าวกูมีผักว่ะ
เด้
เด้อ
นี่ก็ได้
เผ็ดเด้เนาะตาเนาะ
เออเผ็ดนะ
ฟังเฝือน้ำตกแต่ไม่ได้น้ำตา
ว้าย ช่วงนี้มีเข้าโหมดเฮิร์ตตลอดเว้ย
ผมคนเลือดตลอด
ใส่
พวกแบงค์ลืมอะไรนี่
แบงเด้
นี่เรื่องว่าเนี่ย
โอ
แบงลืมบ่ได้
้ตายเออฝากฝากถึงเงินแฟนแบงค์เบิ่งแล้วกันเนาะ
เด้ <laughs>
อ่าก็ยัง
แฟนเก่าแฟนเก่า
เออแฟนเก่า
แฟนเก่า
ผมเบิ่งแบบ
นั่นนั่นก็ยังฮักคือเก่าแหละ
นะฮะคือเก่าเนาะ
แต่ว่ารีเทิร์น
โอ้บ่ได้เลยคนใหม่มาเห็นที่มันเราที่บ่ได้เลย
รีเทิร์นกลับมาหาได้เด้อ
มันไผว่าเดี๋ยวตาเจสิไปตีได้ไม่ตาเจพร้อมบวกได้
โอ้ย
อ่ามีผู้บ่าวใหม่บ่
ฮะ
จักกูฮู้เลย
อ๋อมีก็ไปตีติไปเอาไอ้น้องไปตีเอาแจ็คสารวันไป
โอ้
เอาไอ้แจ็คเอาไอ้กล้องไว้ครับไอ้หยุด
นำ <laughs> อ๋อกินก่อนนะ
ไอ้ตู่คนเดียวก็เอาอยู่แล้วนะ
โอ้ไอตู้นี่
ไอ้ตู่หับจบ
ไอ้ตู้เสียงโคตรรอเมื่อคืนนี้เสียงรอใหม่
<laughs> ไอเลิฟสาวลาว
เสียงคนโลเอากับว่ามาเสียงเรารอ
ฮะ
เอาว่ามาเสียงเรารอ
ไอเลิฟสาวลาว
เออ
โอ้เพลงกำลังม่วนๆ <laughs> พินขึ้นมาโอ้เบิดกันเลย อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ไอ้เริ่มเจ้าแล้วเจ้า
โฆษณาว่ะ มีโฆษณาขึ้นมาเนี่ย
โอ้โอ้
โฆษณามาเสย
โอ้ ไปก่อนไอ้ดูไปก่อนโอ้
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อเขาสิใจยูทูบพรีเมียร์เขาสิใจยูทูบพรีเมียร์เด้อ
เอาโฆษณาอ่ะเมื่อกี้นี่
โฆษณามาเสย
โอ้
ต้องเลย
โอเคอ่าอ่าไอ้ไล่เจ้าเรา
ร้านเก็บน้ำมันให้เด้อ
โอ้เด้อขอบใจ
ขอบใจ
อืมเข้าใจเด้อ
มีเขียบเอาเอาเขียบเขียบ
ค่อยลืมเอาแอดดับเอาเมื่อคืนนี้คลิปตอนค่อยท้ายให้เรา ตัวแบบเพลงขึ้นมาเพลงกันเพลงขึ้นมาเราพา
มือ มือ
เฮ้อโฆษณาว่ะ
กันเต้น
โฆษณา
บอกว่าโฆษณารักมือเราไปซูน
โอ้ มือเราไปซูนที่
โอ้ไปสู้พิน
เรือ ว่าโฆษณามีพินมึงแม่นดิ
บ่บ่จัก
เออมือเราไปซูนเนี่ย
มือเราไปซูน
กำลังคักๆกำลัง
กำลังมันนะเมื่อคืนเนี่ย
I love สาวลาวคักๆ
เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันนะ
กำลังมัน เออตัดตัดบทเออ
อืม
ตั้งใจเลยจ้ะ ใครเป็นคนเปิดสาเพลง
ในมือเราเองแหละ
ในมือเรายังจับเนาะจับ
เออ
มือแล้วมันเชื่อ
จับหลงร้องเพลงนะ
แบบคือแบบ
แซ่บเลยกินไปเปื่อย อ๋อทุกคนตอนนี้ก็กลับมาหม้องพักเนาะกิน เฝอ เฝอเฮือนะทุกคนถ้วยสี่สิบถือว่าโอเคเป๊ปซี่สิบห้าพันกีบทุกคน เราก็มาพักหม้องเก่าเรามาสุดก่อนเนาะ ถือว่าโอเคสะอาดดีทุกคนคืนละสองแสนเนาะประมาณ เกือบสิบดอลประมาณ โอเค นี่เนาะ เอาทุกคนคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะกินเฝอ อยู่สะหวันนะเขตแซ่บเนาะร้านนี้เนาะผู้ใดมาสะหวันนะเขตก็อย่าลืมไปลองกินเนาะเปิดดึกอีก บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวขอนอนพักก่อนทุกคนบ๊ายบาย